งบ 200 บาท มื้อนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิไปซื้อหยังอยู่ตลาด กกท. ได้กิน เฮาสิใช้เบิดบ่ 200 บาท เฮากินข้าวมาแล้วเด้อนี่ ไปเบิ่งเลย
อย่างแรกเลยเฮาพุ่งเป้าไปที่ของหวานก่อนเลยค่ะ เจอลูกพลับบ่เคยกินก็เลยจัดมาหนึ่งถุงค่ะ มาต่อด้วยปลาหมึกย่างค่ะ ร้านนี้เป็นตาแซ่บแฮง
คิวเท่าไหร่
60 บาท
คิว 90
เหลือเงินอยู่ เห็นหน้าเขาไหมเนี่ย
ตามด้วยขนมเบื้องค่ะ หนึ่งชุดรวมนะคะ 40 บาท เฮาเหลือตังค์ทอนอยู่ 60 บาทค่ะ ของคาวของหวานแล้วก็ต้องมีน้ำค่ะ เฮามาต่อกันที่น้ำลำไยนะคะ เป็นตาแซ่บแฮง ขากลับแวะให้กำลังใจคุณลุงพร้อมค่ะ
เงิน 200 บาทได้อะไรบ้าง เฮาได้อหย่างนี้ ขนม
ขนมเบื้องน้อย
ขนมเบื้องน้อย ขนมเบื้อง 40 บาท แล้วก็อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกย่าง 60 บาท รวมกันเป็น 100 บาท แล้วก็ผลไม้เราอีก 40 บาท เป็น 140 แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ น้ำลำไยจักบาทนี่
30
30 บาท รวมเป็น 180 บาท ไหนเงินทอนเอามาดู
180 อะไร ทอน 30
เอาทอน 30 เหรอ 170 บาท เหลืออยู่ที่ 30 บาท อันนี้คือ
อีก 10 บาทอีก
กินเล่นๆ
10 บาทเราให้
อ๋อ ลืม แล้วก็อีก 10 บาทเราบริจาคให้คุณลุงที่เป่าขลุ่ยเรียบร้อย <laughs> แล้วเหลือสุทธิ 20 บาท
ทำไมเราไม่ให้เขา กลับบ้าน 20 ไปเลย
นักบุญทุนคนอื่น